ฉันก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง เหมือนใคร ไม่ได้ลงมาจากฟ้าหรือดาวดวงไหน ไม่ได้วิเศษหรือมีมากมาย ให้เธอได้เท่านี้แค่เพียง
สวัสดีครับมาใหม่นะครับเมื่อกี้ลืมใส่ฟิลเตอร์นะครับผม
หัวใจ ใจของฉันนั้นรอให้เธอรับไป ใจของฉัน
วันนี้เรา
ข้างในมีเพียงเขารักแค่เธอเก็บไว้
เราอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เปิด playlist ฟังเพลงฮะ
และเธอไม่คิดมีใคร ไม่คิดจะมีใคร
นั่งจิบกาแฟชิวๆครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ
โปรดให้ความรักให้คนที่แสนธรรมดา
เพลงฟรีกาแฟฟรี
คนนี้พาเธอลอยไปแสนไกล ให้สุดขอบฟ้า จากตรงดวงดา
พร้อมกันไหมครับวันนี้
ว ความหวานจะเป็นคนเติมได้ไหม
อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะครับอันนี้เป็นออเดิร์ฟ
โปรดมอบความรักให้คนที่แสนธรรมดา คนนี้ให้ฉันได้พอเข้าใจ ว่าคนอย่างฉันมันพอจะมีความหมาย ด้วยรักด้วยใจจากเธอ เพราะว่าที่ข้างในตรงกลางหัวใจ ไม่มี ให้ใครคนไหน ในยามที่แดดทอดลงพื้นทราย สดใสไม่ต่างจากยิ้มของเธอ หัวใจ ใจของฉันนั้นรอให้เธอรับไป
มาแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงเขารักให้เธอได้ยินไหม วี และเธอไม่คิดมี
ผมอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
ใคร ไม่คิดจะมีใคร
เอาไปสองชิ้น
น้ำเปล่าไหม
บอกมาว่ารัก
ไม่เป็นไรครับเรียบร้อยแล้ว
ฉันต้องมาเจอ
เรามี
คนนี้
ไม่เอา
แสนไกล
คือผอมลงเหรอ
อิ่มอ่ะ
อิ่มแล้ว
ไม่ได้ลดลง
กินข้าวกันยังครับทุกคนใครไม่กินมีแซนด์วิชนะวันนี้ หนึ่งชิ้นนะครับ อ่า
ส้ม
ใช่ มันเป็นสีน้ำเงินนะ หายกันหายกัน แป๊บนึง
ขายเสื้อ
โอ้ย
This is a ศูนย์สี่นะครับผม ขายกัน รอดูรูปเท่ๆหล่อๆได้เลยครับ
อืม
นะไม่บอก หรอก
Stay tuned นะครับบอกเลย
ไม่บอกหรอกว่าเป็นยังไงแต่ว่าปัง หล่อ แค่ คนใส่ก็หล่อขนาดนี้
อะไรนะ
อร่อยด้วย
ไปถามอาจารย์วันไหนนะจะไม่บอกอาจารย์ก่อน
บอกเลย
เดี๋ยว คืนนี้บอก
ไม่คร่าวๆก่อนสองสาม
ผมไม่ได้ขายเก่งอย่างเดียวนะทุกคนก็ซื้อเก่งด้วย
ใช่ปะสามหรือสองสามวันไปละ
อืม นะครับ
พร้อมไหมพร้อมคน
พร้อมไหมครับวันนี้
คนที่มาเจอเรา
อ่า ไม่พร้อมต้องพร้อมมาแล้วแหละใช่ไหม พร้อมไหมคุณอ่ะพร้อมไหม
พร้อม
อืม
ดุนได้เสื้อแล้วนะครับ
ได้แล้วครับผม
เนี่ยดุนได้เสื้อจากแบรนด์หรือยังครับได้แล้วนะครับ
ได้แล้วครับ
เรารอ วันที่แบบหล่อเท่ถึงจะใส่เพราะว่าวันนี้มันต้องสีส้มนะครับเพราะว่า เรามามอบความรักในแบบเมอร์ซี่นะครับ
อืม ใช่ครับผม อืม
อร่อยอ่ะ
นี่อีกชิ้นหนึ่งนะ
อืมเขาบอกมีป้ายไฟเขาบอกมีป้ายไฟไว้นะ
เลิศ ไปไฟด้วยเหรอครับ อุ้ย
เจ้านก
มีแฟนคลับชื่อไอฝ้ายมา
อุ้ย เต้านกเมเนเจอร์
คนนี้สายเปย์เลยนะไอฝ้ายอ่ะเป็นแบบเศรษฐีไทเปเลยนะ
โอ้ย
โอนเงินให้หน่อยค่ะเจ้านาย
เจ้านก manager สมัยก่อนเรียกเต้านกไงเดี๋ยวนี้เรียกนกอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องมีแบบคำนำหน้า
ไปก่อน
นก manager
นก manager นะเขาอัปเกรดแล้ว ขอบคุณครับทุกคนวันนี้เจอกัน นะครับเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะผมมีลูกน้องหรือลูกพี่ก็ไม่รู้นะครับ
คุณจะไม่มีวันได้ไปคนเดียวหรอกเพราะผมจะอยู่ข้างคุณตลอด
อ่าผม
อ้า
อ่า
เปล่าหรอกถ้าถ้าผมไปกับคุณผมก็ได้เงินด้วย <laughs>
ใช่
หยอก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 
อ่านะครับ
อืม
ผมแค่ล้อเล่นนะครับ
ตื่นเต้นกันไหมคะเขาถาม
โอ้โหผมไม่ตื่นเต้นเลยครับผมผมสบายมากครับชินแล้วฮะผม
อืมทำพูดเก่ง
ผมผมผมชินแล้วฮะ
วันนี้ วันนี้จะได้ยินเสียงพี่ดุล
มีเพลงใช่ไหม
ท่องอาขยานนะคะ
โอ้นี่ได้ยินผมเสียงผมท่องอาขยานแน่นอนครับ
คุณซ้อมเพลงมามากขนาดไหน
โอ้ ซ้อมมาเยอะแน่นอนครับแต่ว่าไม่รู้ว่า performance
ถึงร้อยไหม
อะไรนะ
ร้อยเพลงไหม
ผมผมผมบอกเลยร้อยน้อยไปนะครับทุกคนน้อยไปนะ
น้อยไป
บอกเลยนะครับ แต่ว่า performance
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 เออไม่ตื่นเต้นเลยไม่ตื่นเต้นเลยใช่ไหม
อืมไม่ค่อยตื่นเต้น
อ่าไม่ค่อยตื่นเต้นเลยบอกเลยว่า performance ไม่รู้จะจะเหมือนที่ซ้อมมาหรือเปล่านะใช่ไหม
อืม
แต่ผมมี เดอะ แบกวันนี้ไม่ต้องห่วง เรามี เดอะ แบกนะ
ทุกผมอยากกินอีกอ่ะ
อยากกินอะไร โอ้โห ล่าสุดครับทุกคนทุกคนเป็นพยานนะพี่บูมซื้อ
ชิ้นที่สาม
พี่บูมซื้อแซนด์วิชมาสองชิ้นครับแล้วตอนนี้
ไม่ใช่สี่ชิ้น
ซื้อมาสี่ชิ้นคนละสองชิ้นครับแต่ว่าตอนนี้ผมกินไปชิ้นเดียวแล้วอีกสามชิ้นหายไปแล้วครับทุกคน
ชิ้นที่สามแล้ว
อร่อยจริงๆครับ
กินข้าวมาแล้วนะเนี่ย
ว่ามัน ใช่ครับขนาดกินข้าวมาแล้วนะ
ข้าวเช้าไงนี่มันเย็นแล้วนะ
อ๋อเราอ่ะผิดเองเราเข้าเย็น
อ๋อ
โอ้โห
แล้ว
เดี๋ยวไม่มีแรงเลย ไปมอบความสุขนะ
โอเคโอเคเอาอีกไหมคะ
พอแล้วค่ะ
พี่ปุ้ยสวัสดีครับ
โอ้ยพี่ปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คิดถึงมากๆเลยครับ
คิดถึงเหมือนกันนะครับฮันน่า มีครูดีๆ ไอ้
หัวใจ
โอเคครับผม
ใจของฉันนั้นรอให้เธอรับไป รับไป
ว่ามาดิฟึบ
นี่นี่
เดี๋ยวนี้เขามีท่ามีทางนะ
ทีนี้เขามีหน้านะ
เดี๋ยวนี้เริ่ม
อย่าแซวอย่าแซวอย่าแซว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เริ่มอัปเกรดนะฮะทุกคน
รับไปเมื่อกี้
อ่ะ
อืม
ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงเขารักแค่เธอเก็บไว้
อืม
ไปเดี๋ยวเราเตรียมเดี๋ยวเราเตรียม
มีท่าไหมมีท่าไหม
อะไรนะ
ซ้อมมานะ
มีท่าไหมเดี๋ยว
ไม่ไม่มีครับคิดไม่ทันนะ
ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงคำว่ารักแค่เธอเก็บไว้
เอ่อแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวไป
มีท่า
blocking กันนะ
นี่ แหม
เพลงเขาบอกไว้แล้วนะ และจะไม่คิดมีใครอีกไม่คิดจะมีใครอีก โอ้ ครับผม
ตามนั้นครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวนะครับตอนนี้ไปเตรียมพร้อมก่อนนะครับทุกคนแล้วก็หกโมงครึ่งใช่ไหม
ช่วยกินหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เจอกันนะครับ เจอกันนะครับ
ช่วยกินนิดหน่อยเหรอ
อ่า
อร่อย
เจอกันนะครับทุกคนหกโมงครึ่งนะครับ เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
สิ่งที่ยากที่สุดในโลกคือการไปนั่งหาแสง